ทุกคนคือมันอร่อยแบบตะโกน มาค่ะ มาทำแฮมเบอร์กกัน เราเตรียมเนื้อสับ 600 กรัม หอมใหญ่สับละเอียด 1 หัว มัสตาร์ด 1 ช้อนโต๊ะ เกลือและพริกไทยนิดหน่อย คลุกให้เครื่องปรุงเข้ากัน แล้วเราก็เติมไข่ไก่ 2 ฟอง ไวน์แดง และเกล็ดขนมปังค่ะ ตอนนี้เราจะนวดนานให้ทุกอย่างเข้ากันเป็นอย่างดีเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาปั้นก้อนกลมแบบนี้ค่ะ ตั้งกระทะพอน้ำมันเริ่มร้อน เอาเนื้อที่ได้เข้าไปจี่ไฟอย่างนี้นะคะ ให้ได้สุกสีเข้มทั้งสองฝั่งเลยค่ะ นี่ เนื้อจะยังสุกแค่ผิวๆนะคะ เราเติมไวน์แดงลงไปค่ะ เติมมะเขือเทศ ผงปาปริก้า หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มัสตาร์ดอีกหน่อยค่ะ เติมน้ำเปล่าปิดฝาเคี่ยวให้ดามิกลาซซอสข้นขึ้นและแฮมของเราสุกนะคะ ทุกอย่างสุกดีแล้วเราจะใส่เชดดาร์ชีส มอสซาเรลล่าชีส อบให้ชีสละลายแล้วตัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เลือกจัดเสิร์ฟกับมันบดผักต้มหรือว่าข้าว นี่มาผ่าโชว์ความนุ่มแน่นหอมอร่อยค่ะ ใครจะเสิร์ฟกับสปาเกตตี้แบบเราก็อร่อยมากค่ะ ไปลองทำกันเด้อ ขอเบิ้ลอีกชิ้นแล้วกันค่ะ รสสัมผัสของเนื้อแน่นแต่นุ่ม หอม และซอสรสชาติกลมกล่อม บอกได้เลยค่ะ จานนี้อร่อยเด็ด